เออแหลกสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนะอยู่กับผมอีกแล้วกับนายเอออยู่ที่นายเอง กับคุณอาพีเออเต้นฮารุเช็คอยู่ได้เลยเต้น
ยากยาก
เช็คอยู่ได้ฮารุเช็ค ฮารุเช็ค ฮารุเช็คเออแหลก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  โดนเป็นชุด อ๋อ อ๋อฮารุเช็ค เดี๋ยวเนี่ยฮารุเช็ค ฮารุเช็คฮารุเช็คแต่ว่านะฮารุเช็ค ฮารุเช็คฮารุเช็ค ไม่โดน มาเป็นชุด จุด เออแหลกแหลกแหลก โอ้โหเกือบโดนเกือบโดนโอ้โหโอ้โห โอ้เกาะอะไรน่ะ ฮึ ตุ้ม ตุ้มไปหนึ่ง
โอ้ย
เงงเงเงเลย ต้องเพนก่อนเพนก่อน ต้องอยู่เงียบๆไว้ครับท่านผู้ชมครับ เงียบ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  เอาหายไปแล้ว หาไม่ข้าไม่เจอหรอก เอาเอาหายอ้อ โอ้โหมาอย่างเงียบๆดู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 ข้างซ้ายมือ
แอบเงียบๆผมก็มาตั้งแต่เงียบๆเหมือนกัน คุณแอบเงียบๆกูก็มาเงียบๆครับ อ่ะ
เอาให้แล้ว ให้แล้ว เว็บ แตกกาแล้ว โดนเลย อ๋อโดนเสียท่าเสียท่า เสียท่า
นี่มันไม่ใช่สายดาบตัวเนี้ย
โอ้ น่าจะมั้ง โอ้ยเหี้ยน่าจะ น่าจะ น่าจะน่าจะ โอ้แต่ตัวนี้ไม่เก่งเรื่องดาบจริงๆจบดิ ไม่โดน
ฟังอย่างเล่นสามก๊กเลยนะ
โอ้ นี่โอ้ยเอ้ยนี่ เงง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 
กูก็
จะเป็นข้าง่ายๆหรอก โอ้โหไปโดน เอาหายไปไหนวะ <laughs> โอ้ย ตายแน่ <laughs> ไง ไม่ได้มันหลบอีก <laughs> อ้อ โดน โอ้ย เชื่อบอก เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่า จึ๊บ โดน โดนโดนสวป จึ๊กวับปึ๊บ
พาร์ทกันดิ
ผิดพาร์ท ได้ได้อีกพาร์ท